ซิตี้ระยองจำกัด ซึ่งเป็นองค์กรที่มีภารกิจเกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาโครงข่ายและส่งเสริม ที่ได้รับการคัดเลือกในการพัฒนาเป็นนิคมอุตสาหกรรม รวมถึงความก้าวหน้าในการศึกษาของ
ยิ้มหวานหวานที่สุดเท่าที่จะหวานได้ เดี๋ยวนี้กล้องแบบซูมไปไหนก็ไม่มีแตกแล้วนะ ปรบมือดังเป็นมติร่วมกันในที่ประชุมครับ ขอบคุณครับดังนั้นมติร่วมกันในที่ประชุมของเราจะขออนุญาตท่านวิทยากรนำเสนอข้อมูลรายละเอียดให้เสร็จสิ้นกระบวนการก่อนนะครับ
บริษัทอมตะซิตี้จำกัด จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ซึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจ และส่งเสริมอุตสาหกรรม จึงจัดให้มีการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม
ห้ามตั้งครับ คือผมจะตอบถาม ข้อแปดนะครับ ก็คือกลุ่มอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงตัวอย่าง เชื้อเพลิง อาร์ ดี เอฟ นะครับ ก็คือจะฝากบริษัท
ภาพ ทางสาธารณะ โดยไม่ได้การรับแจ้งจากการนิคมเลย ขอเบอร์ไปก็เงียบขอเบอร์ประสานงานไปก็ติดต่อไม่ได้ ผมจึงอยากทราบมาตรการ
ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ทางด้านขวานะคะ ที่เป็น ที่เป็นตัวส่วนขยายนะคะแล้วก็
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อพินเป็นอย่างสูง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธาน
เก็บช็อตนี้เสร็จแล้วจะขออนุญาตเก็บช็อต
การกล่าวเปิดการประชุมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่หนึ่งโครงการนิคมอุตสาห
การขยายตัวในด้านการลงทุน ทั้งผู้ลงทุนจากภายในประเทศและต่างประเทศ พื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ประมาณอีกประมาณ สองพันเก้าร้อย ไร่ เพื่อดำเนินขยาย เชิญครับ